สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Kru lee จะพาเด็กๆมาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องการผสมสี เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. สีน้ำนะคะ 3 สีนะคะ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง แก้ว3ใบนะคะ น้ำเปล่าค่ะ และตะเกียบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วทั้ง3ใบนะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้สีนะคะ สีทั้ง3สีนะคะ แก้วใบแรก Kru lee จะเทสีเหลืองลงไปนะคะ เด็กๆค่อยๆเทนะคะ แก้วใบที่2 Kru lee จะเทสีน้ำเงินลงไปนะคะ เด็กๆค่อยๆเทนะคะ แก้วใบที่3นะคะ Kru lee จะเทสีแดงลงไปนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆใช้ตะเกียบนะคะ คนให้สีนะคะ ละลายกับน้ำนะคะ เด็กๆก็ได้ สีนะคะทั้ง3สีแล้วนะคะ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ถ้าเด็กๆลองคิดนะคะว่าถ้าเรา เอาสีแดงมาผสมกับสีเหลือง เราจะได้สีอะไรคะเดี๋ยวเรามาทดลองผสมสีกันนะคะเด็กๆ ดูนะว่าจะเป็นสีอะไรนะ จากสีเหลืองนะคะผสมกับสี แดงนะคะเด็กๆก็ใช้ ตะเกียบคนไปเลยนะคะ สีอะไรคะเด็กๆจากแก้วที่เป็นสีเหลือง ผสมกับสีแดงเป็นสีอะไรคะ จะออกเป็นสีส้มใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ แก้วใบที่สองนะคะสีน้ำเงินสีน้ำเงิน Kru lee จะ ใช้สีเหลืองนะคะสีเหลืองไปผสมกับสีน้ำเงินเด็กๆลองทายดูนะคะว่า จะเป็นสีอะไรนะคะ สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันจะเป็นสีอะไรคะเด็กๆ เป็นสีอะไรคะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันจะได้ สีเขียวนะคะ ต่อไปนะคะ Kru lee จะใช้สีน้ำเงินสีน้ำเงินผสมกับสีแดง จะเป็นสีอะไรคะเด็กๆเด็กๆลองทายดูนะคะว่า จะเป็นสีอะไรคะ เป็นสีอะไรคะเด็กๆ เป็นสีม่วงใช่ไหมคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินนะคะ จะออกมาเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ